เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าวิชาโหงวเฮ้งเนี่ย มันใช้ดูคนแอฟริกาใต้ได้ปะมันใช้ดูคนอินเดีย มันใช้ดูคนผิวดำคนยุโรปคนอเมริกาอะไรเงี้ยได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้ฟังว่ามันใช้ดูได้หรือเปล่า สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งความเชื่อแล้วก็ศัลยกรรมนะครับ คลิปนี้นะครับผมพาทุกคนมา ดูไขข้อข้องใจนะครับเกี่ยวกับ ความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับวิชาโหงวเฮ้งว่ามันใช้ดูกับคนต่างชาติได้หรือเปล่าพวกทวีปต่างๆนะครับผมจะเปิดสไลด์ให้ดูรูปนี้นะครับก็คือรูป ชาติพันธุ์นะครับหลายๆคนดูรูปนี้ ก็คงจะเห็นแล้วว่าหน้าตามันแตกต่างกันนะครับ ชาติพันธุ์ของเราเนี่ยซึ่งในโซนทวีปเราเนี่ยนะครับเป็นโซน เอเชียนะครับก็จะเป็นชาติพันธุ์ของมองโกลอยนะเห็นรูปไหมฮะว่ามองโกลอยก็คือชาว นึกหน้าพวกมองโกเลีย นึกหน้ามองโกเลียหน้าคนจีนนะครับแล้วก็หน้าคนทางนี้ทางเอเชียใต้เนี่ยนะครับ จะเป็นหน้าแนวเดียวกันก็คือแนวมองโกลอยนะครับผิวขาวๆตาตีๆฉะนั้นต้นกำเนิดวิชาโหงวเฮ้งเนี่ยมันมาจากจีนเนาะมาจากสมัยขงจื้อสมัยลัทธิเต่าลัทธิอะไรต่างๆสมัยก่อนเนาะ มันก็มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ราชวงศ์ต่างๆสมัยก่อนนะครับแล้วก็ราชวงศ์เหล่านั้นอ่ะส่วนใหญ่สมัยก่อนน่ะหน้าตามันจะเป็นโซนนี้นะเราจำ ที่ผมให้ดูอ่ะเป็นเรียกอะไรเสี่ยวป้อใช่ป่ะเนี่ยรูปเนี้ยหน้ามันคล้ายๆกันเห็นป่ะ นะผมจะเอารูปดั้งเดิมให้ดูว่าหน้าเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมว่า ต้นกำเนิดของมันคล้ายๆกันเห็นป่ะเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือ ต้นกำเนิดของโหงวเฮ้งของเรานี่แหละนะครับหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือหน้าของ มองโกลอยนะครับกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่าเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ที่เป็นแบบมองโกลอยก็คือ มองโกเลียนั่นเองนะครับเป็นต้นแบบเนาะ ส่วนถามว่า ดูภาพดูพวก คอเคซอยนี่จะเป็นแนวยุโรปแนวตะวันออกกลางแนวยุโรปนะครับตามันจะเป็นจมูกมันจะโด่งนะครับ แล้วก็หน้าใหญ่ตัวใหญ่แนวยุโรปเลยนึกถึงโรมันง่ายๆนะ ส่วน อเมริกานอยนะครับก็เป็นอินเดียแดงนะครับซึ่ง ชาติพันธุ์พวกนี้นะครับก็จะคือแต่ละทวีปทั่วโลก นะครับ ถามว่า วิชาโหงวเฮ้งใช้ดูได้ไหมตอบว่าไม่ได้ทั้งหมด ได้บางส่วน นะครับได้บางส่วน นะครับเพราะว่าที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วว่า โซนโหงวเฮ้งโลกเนี่ยโซนของโลกเนี่ยมันแบ่งเป็น9โซนเรียกว่า9ยุคเนาะ ยุค8คือจีนเกาหลีญี่ปุ่นยุค9คือยุโรป รัสเซียอะไรเงี้ย โซนนั้นนะครับ โอเคป่ะ ฉะนั้นไอ้ ชาวคอเคซอยเนาะ หน้าตามันจะเป็นแบบ ชาติพันธุ์แบบ ยุโรปทางรัสเซียอะไรเงี้ย ผสม มองโกลอยก็จะกลายเป็นแนวรัสเซียแนวยุโรปแนวแถวนั้นนะครับ ส่วน นิกรอยหรือว่านิโกรเนี่ยที่เราเห็นข้างล่างเนี่ยนะครับนิโกรเนี่ย จะเป็นชาติพันธุ์ทางแอฟริกาใต้นิโกรเนาะเราคงรู้ดีนะครับ โง่วิชาโหงวเฮ้งของจีนดูทางนี้ได้ไหมตอบไม่ได้ทั้งหมดได้บางส่วน นะครับได้บางส่วนเช่นเรื่องของกรอบหน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าชาติพันธุ์มันก็ เปลี่ยนไปนะครับ อันล่างนี่ ออสเตรเลียน ออสเตรลอยใช่ป่ะออสเตรลอยนะครับก็เป็นแนวพวกชนเผ่าเมารี ชนเผ่าเมารีนะครับเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของ พวกนิวซีแลนด์นะครับส่วนเกาะออสเตรเลียเนี่ยจะเป็นพวกชาว คาเคซอยซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นสมัยก่อนเนาะเอานักโทษจากอังกฤษหรือว่านักโทษจากทางยุโรปนะมาไว้ที่เกาะออสเตรเลียนะครับก็เป็นเมืองขึ้นฉะนั้น ถ้าถามผมนะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย มันคือ รูปโครงสร้างใหญ่ของโหงวเฮ้งของคนบนโลกนี้นะครับแต่ ต้นกำเนิดนะครับ เกิดจาก มองโกลอย นะฉะนั้นโหงวเฮ้งเราจะนิยมดูเฉพาะมองโกลอยเป็นหลัก เราจะไปดูคอเคซอยได้ไหมได้บางส่วนนะครับอันนี้เป็นตำราของเกาหลีนะครับเป็นตำราของเกาหลีซึ่ง จุดเริ่มต้นของการดูโหงวเฮ้งหรือว่า ฮวงจุ้ยเนี่ยมันมาจากสมัยก่อนเนาะสมัยราชวงศ์ก่อนถังอีกสมัยก่อนราชวงศ์ สมัยรวมชาตินะครับ มันก็มีการ มันเป็นศาสตร์ ที่วิเคราะห์บุคคลสำหรับชาวจีนฉะนั้น หน้าของชาวจีนหลักๆก็คือมองโกลอย นะพอต่อมาเกิดสงครามหรือว่าเกิดการแลกเปลี่ยนค้าขาย นะครับ จีน ก็ได้รับ สมัยราชวงศ์ต้าชิงหรือสมัยก่อนหน้านั้นเนาะก็ เกาหลีเองก็มีการใช้เรื่องโหงวเฮ้งฮวงจุ้ยกันเยอะมากนะครับ ไม่งั้นเขาไม่มีทางที่จะทำหน้าได้แบบปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีการพอเกิดสงครามปุ๊บก็มีการเผยแพร่ไปข้างล่าง ไปช่วงล่างจากจีนก็เริ่มหนีไปไหนอะไต้หวัน ที่ไต้หวันนี่คือเชื่อเรื่องพวกนี้มากเริ่มหนีไปสิงคโปร์เริ่มหนีไปมาเล เริ่มหนีไปประเทศไทยนะครับฉะนั้นก็จะเจอ ซินแสเก่งๆที่อยู่ทางมาเลทางสิงคโปร์เยอะนะครับนะฉะนั้นภาพที่ให้ทุกคนเนี่ยดูเนี่ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของ โหงวเฮ้งนะครับฉะนั้นของเราเนี่ยดูได้เฉพาะ มองโกลอย นะครับ ฉะนั้นใครที่ถามมาว่าดู ชาวนิโกรได้ไหมนิกรอยตอบว่า ได้บางส่วนไม่ได้ทั้งหมดดูชาว อินเดียได้ไหมตอบว่าได้บางส่วนไม่ได้ทั้งหมดชาวอินเดียจมูกโด่ง ผิวเข้ม ตาคมตาลึกอะไรเงี้ยมันจะดูได้ยังไงอ่ะถ้าเราเอาความหมายของโหงวเฮ้งจีนไปใช้มันไม่ได้นะครับก็มันแบ่งแยกตามภูมิประเทศเนาะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเอาไปทำนายชาวฝรั่งทำนายได้นะแต่บางส่วนนะครับก็เป็นเกร็ดความรู้สำหรับเพื่อนๆที่ ถามมานะครับก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ